สวัสดีค่ะเดียเองนะคะ วันนี้ค่ะเดียจะมาแนะนำกับผลิตภัณฑ์นะคะที่มีในเรื่องของการดูแลผิวหน้าที่สวยจบครบใน 1 เซตเดียวนี่เลย กับผลิตภัณฑ์จาก KT นั่นเองนะทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันค่ะ ต้องบอกว่าโอ้โหเซตนี้เนี่ยทำให้ผิวหน้าของเดียนะคะ เรียบเนียนขึ้นและขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย เริ่มต้นด้วยที่ตัวแรกตัวนี้นะกับผลิตภัณฑ์นะคะกับ KT Brightening Serum นั่นเองนี่เลยนะ ตัวนี้เนี่ยโหดีมากนะ หลังจากที่คุณล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยทาตัวเซรั่มไปเลยค่ะนะในตอนเช้าและก่อนนอนนะจะช่วยทำให้ฟื้นฟูสภาพผิวนะลดฝ้ากระจุดด่างดำและที่สำคัญซึมไวมากนะคะ เนื้อเซรั่มเขาเนี่ยช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนี่หลังจากเซรั่มมาแล้วนะคะ อยากจะแนะนำตัวนี้ต่อที่เด็ดของเขาเลยนะนั่นก็คือนะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นมาสก์นะคะเป็น brightening white mask นั่นเองนะตัวนี้เนี่ยเป็นมาสก์นะคะตอนกลางคืน ซึ่งนะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาอย่างที่บอกแหละ ไปทำสปาหน้า และอยากจะได้การฟื้นฟูแบบเร่งด่วนมาสก์ตัวนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้เลยค่ะ เป็นนะอีกหนึ่งตัวที่ชอบมากๆนะ Sunscreen Block Cream ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของครีมสีชมพูเหมาะสำหรับคนที่นะคะอยากจะได้ในเรื่องของความขาวอมชมพู ช่วยปกป้องนะคะ รังสี UVA UVB SPF 30 PA บวกๆนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการทำให้หน้าเนี่ยเรียบเนียนขึ้นปกปิดอำพรางริ้วรอยรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยได้เนียนมากกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ อีกหนึ่งตัวตัวนี้โอ้โหตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเด็ดของเขาเลยนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปเลยกับ Sakura White Radiance Cream ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมซากุระนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของ 6 ประโยชน์ด้วยกันนะผิวหน้าชุ่มชื้นขาวเรียบเนียนเรื่องของริ้วรอยนะคะ ต่างๆฝ้ากระจุดด่างดำนะ แล้วก็ยังช่วยเติมเต็มคอลลาเจนให้ผิวอีกด้วย ว้าวนะคะ และตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นั่นคือตัวสบู่นะคะ ตัวนี้สบู่กีเซรีนนั่นเองนะคะโอ้โหตัวนี้ใช้ดีมาก ต้องบอกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนประกอบนะคะของรังนกและทองคำบริสุทธิ์นั่นเอง ซึ่งจะช่วยลดความมันของใบหน้านี่สิวฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์ผิวนะ ช่วยชำระล้างสารพิษนะคะ สารเคมีบนใบหน้านะทำให้ผิวหน้าเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ขาวกระจ่างใสขึ้น ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะเอาเป็นว่านะคะใครที่สนใจอย่าลืมไปลองหาซื้อกันดูนะกับผลิตภัณฑ์เซตนี้นะคะ จาก KT เนาะวันนี้เดี๋ยวลากันไปแล้ว บ๊ายบาย